หลังจากที่ท่านโซฟาโมโลหิตได้เล่าความลับทั้งหมดเกี่ยวกับจักรพรรดิของอาณาจักรต้าหวังให้ทุกคนได้รับรู้ ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจมากๆนะครับเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นตัวบงการ เขานั้นก็ได้ทำการเข้าโจมตีพระเอกไปก่อนเลย แต่การโจมตีแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้ ความเทพของพระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างง่ายดายในตอนนี้ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่ตกใจเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าไอเด็กจากอาณาจักรตาเว่ยมันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แม้แต่กระทั่งทำให้จักรพรรดิของอาณาจักรต้าหวังเองก็ถึงกับเกรงกลัวในออร่ารังสีอำมหิตที่พระเอกปลดปล่อยออกมาเลยในตอนนี้ ถึงแม้พวกเขาเองจะไม่สามารถโจมตีหรือทำอะไรพระเอกได้ ในตอนนี้มันก็มีเหล่าสาวกจากอาณาจักรต้าหวัง เขาเองก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายพุ่งเข้าไปเพื่อทำการโจมตีจัดการเหล่าจักรพรรดิของอาณาจักรตาเวยโดยการลักลอบพุ่งเข้าไปที่ด้านหลังเปิดรูปแบบพลังของเขาเพื่อทำการโจมตีจักรพรรดิหลิวไท่ไป แต่ทว่าก็ยังดีที่พระเอกนั้นรับรู้ได้ทันนะครับ พระเอกเปิดใช้รูปแบบพลังแมลงพิษของเขา ในการเข้าโจมตีชายหนุ่มผู้นั้นไป ในด้านความแข็งแกร่งของแมลงไฟพิษของพระเอกแล้ว ก็เรียกได้เลยว่าเป็นสมบัติในการจัดการกับเหล่าผู้แข็งแกร่งมามากมายนะครับ ถึงแม้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะพยายามใช้พลังโล่บาเรียของเขา เพื่อป้องกันการโจมตีแมลงไฟของพระเอกเอาไว้ แต่ในด้านการโจมตีที่มันรุนแรงกัดเซาะไปทุกสิ่งทุก ๆ อย่างนะครับ แม้แต่กระทั่งเกราะการป้องกันของเขาที่มีความสามารถที่อยู่ในระดับกษัตริย์แล้ว สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีแมลงไฟพิษของพระเอกเอาไว้ สุดท้ายเองก็ไม่สามารถป้องกันได้ เกราะป้องกันของเขาถูกกัดเซาะไปหมดแล้วเรียบร้อย ก่อนที่จะถูกแมลงไฟพิษของพระเอกทำการพุ่งเข้าโจมตีไปแบบเต็มๆ ถึงแม้ว่าจักรพรรดิของอาณาจักรต้าหวังที่ได้เห็นการโจมตีของพระเอกที่เขาโจมตีเหล่าลูกน้องของเขาไป ตัวเขาที่อยากเข้าไปช่วยก็ตามนะครับ แต่พอได้เห็นสายตาออร่าอำมหิตที่พระเอกนั้นปลดปล่อยออกมา ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นพุ่งเข้าไป ถูกการโจมตีจากไอเด็กคนนี้แน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วก็คงต้องปล่อยให้ลูกน้องของเขา ถูกพระเอกโจมตีจัดการฆ่าทิ้งไปอยู่ดี ในตอนนี้แม้แต่กระทั่งคนอื่นที่อยู่ในบริเวณแถบนี้นะครับ ก็ไม่มีใครกล้าคิดกล้าต่อกรกับพระเอกแล้ว แต่มันก็ยังมีท่านโสคนหนึ่งตัวเขาก็เป็นจักรพรรดิที่มาจากอาณาจักรตาลี ได้เห็นการกระทำของพระเอกแล้ว มันเป็นการกระทำที่มากเกินไป ไม่ไว้หน้าตัวเขาเลยแม้แต่น้อย ก็อยากจะทำการโจมตีจัดการพระเอกเลยนะครับ ระเบิดพลังออกมา เพื่อทำการเข้าต่อสู้กับพระเอกแล้ว พระเอกไม่กลัวนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าต่อสู้ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าตัวเจ้าน่ะจะรับมือกับข้ายังไง สุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็เลยแบบไม่กล้าที่จะต่อกรกับพระเอกนะครับ ได้ยินเพียงแค่คำพูดของพระเอกเท่านั้น ก็รู้ได้เลยว่าไอ้นี่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้แน่ๆ ที่กล้าจะบังอาจข่มขู่ตัวเขาได้ถึงขนาดนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเหล่าจักรพรรดิจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ พวกเขาเองก็เลยต้องยอมต่อพระเอกไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้นำเอายารักษาไปรักษาเหล่าท่านโสจากอาณาจักรต้าเว่ยเรียบร้อย ก็ได้กล่าวขอโทษไปที่มาช้า แต่พวกเขาเองก็บอกกับพระเอกไปว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นพูดให้พระเอกนั้นสบายใจเฉยๆนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ก็แทบที่จะไม่มีชีวิตรอดกันอยู่แล้วและหลังจากที่พระเอกนั้นมาดูอาการเหล่าจักรพรรดิของอาณาจักรต้าเว่ยแล้วก็ได้มุ่งเดินทางไปที่สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่เหล่าจักรพรรดิจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่อยากจะมุ่งเดินทางเข้าไปตรวจสอบดูนั่นเองนะครับแต่พอพระเอกนั้นได้เข้าไปตรวจสอบดูแล้วเรียบร้อยก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้มันไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งตัวแมวอ้วนก็ได้บอกกับพระเอกไปจะต้องใช้พลังจิตสุดแข็งแกร่งในการตรวจสอบดูเท่านั้นก็จะสามารถรับรู้ได้เลยว่าสถานที่แห่งนี้มันคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้นพระเอกที่ทำตามแมวอ้วนบอกไปนะครับใช้พลังจิตของเขาในการตรวจสอบดูพระเอกก็ต้องรีบกลับมาหาเหล่าจักรพรรดิจากอาณาจักรต้าเว่ยเลยว่าให้รีบหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็วดีกว่าเพราะในสถานที่แห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากภาพลวงตาถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วล่ะก็ก็จะถูกบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นจัดการฆ่าทิ้งได้อย่างแน่นอนแม้แต่ผู้ฝึกตนระดับกษัตริย์ระดับสูงก็ไม่สามารถหนีรอดออกมาจากสถานที่แห่งนี้ได้แน่นอนพระเอกในตอนนี้ก็เลยได้พาเหล่าจักรพรรดิจากอาณาจักรต้าเว่ยรีบมุ่งเดินทางออกมาจากที่นี่เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ยังมีเหล่าท่านผู้โสจากหอปรุงยาหอสายเลือดรวมถึงหออาวุธทั้งสามก็เชื่อฟังคำพูดของพระเอกอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าคำพูดของพระเอกที่พูดขึ้นมาไม่โกหกพวกเขาอย่างแน่นอนทั้งสามเลยตัดสินใจที่จะหนีออกไปจากที่นี่กับพระเอกถึงแม้ว่าหัวหน้าของพวกเขาจะพยายามที่จะห้ามไว้กว่าพวกเขาจะเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ได้ก็ยากลำบากแสนเข็ญจะออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆยังไงแต่เมื่อมันเป็นการตัดสินใจของหัวหน้าของพวกเราแล้วทั้งโซทั้งสามก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางหรือว่าขัดแย้งแต่อย่างใดก็เพียงแค่จะปล่อยให้เข้าไปเท่านั้นแต่พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกลับไปกับพระเอกเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ยังมีทั้งโสจากอาณาจักรตาลีคนหนึ่งเขาเองก็มีความแค้นกับพระเอกมาถึงแม้จะไม่สามารถจัดการกับพระเอกได้ในวันนี้ในอนาคตจะทำการจัดการฆ่าทิ้งให้ได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าในการมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่ของพระเอกไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้วในขณะที่พวกเขานั้นกำลังมุ่งเดินทางเดินออกจากประตูแห่งนี้ไปจู่ๆประตูมันก็ได้ถูกปิดลงในที่สุดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าประตูนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่แน่ๆใน อี พี นี้จบไปก่อนนะครับสามร้อยห้าสิบหกนะครับกำลังสนุกเลยเดียวสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าสนุกแน่นอนรับชมกันต่อได้ในวันอังคารหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้โอเคนะครับสวัสดีครับ